ทำไมถึงอยู่ในใจเพราะว่า คือสิ่งที่พี่พูดมาเนี่ยมันเป็นพูดจากใจและความรู้สึก เพราะว่าในเขตพื้นที่เราเนี่ย เราอยากได้สสแบบนี้ แล้วก็นโยบายแบบนี้ ที่ว่าอยู่ในใจของเรา แล้วก็อย่างคือเผอิญก็จะมีคุณนัทเนี่ยเป็นสสที่เข้ามาใหม่ ของในพื้นที่เนี้ย ก็มันก็ตรงกับใจในเขตพื้นที่นี้พอดี แล้วก็คือภาพรวมของคนที่พี่รู้จักที่ได้คุยกันเนี่ย ก็โอเคอ่ะ มีสสแบบนี้อยู่ในเขตบางกะปิ ก็โอเคแล้ว
ก็ต้องคุยกับโรงเรียน แต่เนี่ยงานพวกนี้คืองานที่ผอโรงเรียนเขาเป็นคนบอกไม่ใช่เหรอว่า
ใช่แต่ว่าตัวเลขต้องแก้คร่าวๆ
เขาไม่มีโครง แล้วเขามีโครงป่ะเขามีอะไร บอกว่าทำเป็นใบ อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วนี่ผ่าน ผ่าน เคด่านเนี่ยไม่น่ามีปัญหา ไม่ใช่เรื่องวันที่5ทำไมผมใส่แค่15ผมเข้าใจเลย
ซุปอร่อยค่ะได้ข่าว
นี่ทำเองเลยไหม ช่วยกันครับ เดี๋ยวขึ้นไปทักทายคนหน่อยครับครับเอาเชิญครับเชิญ
เขาบอกลูก2 เดือนเดียวที่2 เดือนเนี่ยเขาทานนมแม่ด้วย
ว่ายังไงคะ
อย่างแจ๋วเลยอ้าวจะกินแล้ว
จะกินโอ้ ยังไม่ได้เวลาลูกยังไม่ได้เวลา
2 เดือนนะ2 เดือน เชิญด้านนู้นเลยแจ้งกว่า
โอเค โอ้ยอยู่กับย่าต่ออยู่กับย่าต่อโอ้ ตรงแล้วถนนในซอยไหน49 49/1
ซอยนี้เลย
เดินไปดูเลย
ยังครับเดี๋ยวช่วงนี้แหละแต่ว่าช่วงนี้มันงานยุ่งไงเดี๋ยวหลังจากนี้ที่เรา คือยังไงนะครับแต่ว่าไม่ต้องเอาไปพร้อมกันพี่ก็ไปเรื่อยๆแต่ไปทีละให้เป็นแก๊งเขา
ไม่ต้องไปดูสเปคอะว่าสเปคผูกเหล็กเปล่าถ้าสเปคผูกเหล็กเงี้ยแสดงว่าไม่ได้ผูกเหล็ก
ตอนนี้ตรงนี้ทำ
เออ
แต่ถ้าเขาทำให้เต็มแสดงว่าเขาก็แก้นี่ไงเนี่ยรอยแก้รอยเพิ่ม
ใช่ มีแก้
เขามาเติม
แต่พี่เข้าใจเขาเพราะว่าพอเห็นแนวเนี้ย get คือจริงแนวสเปคเขามันแค่นี้ถูกแล้วนี่ไม่เป็นไร
อันนี้มันคือแนวหน้าบ้านเขาสังเกตว่ามันจะมีปั๊มน้ำไอ้นั่นน่ะมิเตอร์น้ำอยู่
แนวหน้าบ้านเขา ซึ่งไม่ทำมันถูกแล้วผมพอเข้าใจแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ว่าต้องไปดูสเปคมัน ว่าถนนมัน slope อย่างนี้ไง
แนวเดิมอาจจะไม่เท่าแล้วก็คือนับจากแนว
ถ้าพูดถึงนัทบรรทัดฐาน ผมต้องใช้คำว่าลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นจริง ๆ และผมเชื่อว่าท่านบัญญัติบรรทัดฐานก็คงจะภูมิใจกับลูกชายที่เป็นสสคนนี้ครับ
พี่นัทคะวันว่างๆไลฟ์สไตล์ของพี่นัทนี่คือพี่นัททำอะไรอะคะ
เดี๋ยวนี้จริงๆไม่ค่อยว่างแต่ถ้าว่างจริงอย่างเมื่อก่อนเลยเดี๋ยวนี้ถ้ามีเวลาเนี่ย
ค่ะ
จริงๆตอนนี้หนักๆถ้ามีเวลาจริงๆอยู่กับลูก
ค่ะ
เล่นเล่นอยู่กับลูก เพราะว่าพอมีเขาเนี่ยก็ต้องให้เวลาเขาหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆในแต่ละวันที่เขาโตขึ้นเนี่ยมันจะมีพัฒนาการ
ค่ะ
ในตัวเขาเองที่เราต้องให้เวลาเขาพอสมควรในการที่จะทำความเข้าใจเขาหรือว่าทำให้เขาเข้าใจความเปลี่ยนแปลงอะไรต่ออะไรของแต่ละวันไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าว่างจริงๆเนี่ยก็จะ พักผ่อนด้วยการเล่นกีตาร์
อืม
ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะฮะแต่ว่ามันมีความสุขที่ได้ยินเสียงดนตรีเสียงกีตาร์
อืม
ก็เล่นเมื่อก่อนจะเล่นเยอะแต่ว่า ตั้งแต่ลงสมัครผู้แทนมาเนี่ยแทบไม่มีเวลาจับกีตาร์เลยน้อยครั้งมากๆไม่มีครับตอนนี้ไม่มีคือพยายามจะรวมกับเพื่อนๆ
มีวงดนตรีเป็นของตัวเองป่ะคะ อืม
หลายครั้งแล้ว แต่ว่าด้วยความที่แต่ละคนก็มีงานทำ มีครอบครัวมีอะไรกันก็จะทำให้รวมได้ยากนอกจากคนที่เขาไปทำอาชีพด้านนี้จริงๆเลยก็จะมีอยู่ บ้างเพื่อนเพื่อนสองสามคนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าที่ทำงานอื่นๆแล้วหาเวลามาเล่นดนตรีกันเนี่ยแทบไม่มีเวลาท้ายสุดก็จะรวมกันได้ไม่เกิน2คน3คนแล้วก็ไม่เป็นวง อะไร เนี่ยมันก็ฟังแล้วมันก็อบอุ่นอะไรเงี้ย
ค่ะ ปกติจะเล่นแบบแนวไหนคะเป็นร็อกหรือว่าเป็น
เป็นดนตรีร็อกครับ
ช่องอืม
มันก็จะเป็นดนตรีแบบประเภทอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆดนตรีร็อกเนี่ยหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันดุดัน
ค่ะ
มันหนักหน่วงมันหนวกหูอะไรเงี้ยแต่ว่ารากฐานดนตรีจริงๆเนี่ยของดนตรีร็อกมันจะมาจากพวกนีโอคลาสสิกมาซึ่งมันจริงมันเป็นดนตรีคลาสสิกเก่าๆด้วยซ้ำไปซึ่งจริงๆฟังแล้วมันเพราะอย่างเช่นอย่างสมมติผม จะเล่นเพลงหนึ่งของ รู้จักกันอย่างโรสนะจำไม่ผิดเนี่ย เอาไม่ใช่รู้สึกเมทัลลิก้า ใช่ไหมเสียงคือเสียงดนตรีปุ๊บมันก็จะฟังดูแล้วมันดูหดมันดูดุดันดูรกหู อะไรเงี้ยคือฟังเงี้ยมันจะดู ว่ามันรกหูมากใช่ไหมแต่ว่าคือเนื้อหาของดนตรีจริงๆมันมาจาก
ค่ะ
เห็นไหมมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งซึ่งแบบจริงๆแล้วมันจะเป็น
ค่ะ
sound ที่มัน เนี่ยมันแค่นี้เองไงจริงๆแต่ว่าพอใส่เอฟเฟกต์เข้าไปใส่เสียงเข้าไปมันจะรู้สึกว่า มันดุดันมันโหดร้ายแต่จริงๆแล้วมันเป็นดนตรีที่มันเบามาก
ค่ะ ค่ะ
มันฟังแล้วมันเพราะแบบหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างดนตรีเวลาเล่นจริงมันก็จะคลาสสิกในตัวของมันเองเช่นแบบ อย่างเงี้ย มันจะมีหลายเพลงที่มันอย่างของ Led Zeppelin เองเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่แบบ ซึ่งมันไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะ อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ นั่ง หมอบลงมาหมอบนี่เอามือมามือเอามือก่อน มือเอามือก่อนมือเรา เอามือมาเราตื่นเต้นตื่นเต้นคน มือมา มันคือต้องฝึกมันเยอะเพราะเมื่อก่อนมันอยู่คอนโดไง แล้วอยู่คอนโดบางทีก็กฎระเบียบเขาเยอะต้องหมามันต้อง behave หน่อยไอ้ตัวนี้มันฉลาดมาก มานี่มา นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่งลง สวัสดีก่อนอึ๊บ หมอบลงมา หมอบลงมาดีมาก ต้นไม้มันก็จะ จริงๆพวกนี้นี่เมื่อก่อนลงเองหมดนะ นี่อย่างต้นเนี้ยกับต้นนู้นเนี่ย ลงเอง แล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าเป็นบ้านเก่าเนี่ยมันจะมี เป็นกลุ่ม หมากปาล์มอะไรพวกนี้ลงเองหมดเลยตอนที่ยังไม่ได้ซ่อมบ้านไม่ ได้รีโนเวทบ้าน บ้านเตี้ยนี้แล้วก็ขุดเองทำเองทุกอย่างทำเองหมดแต่ว่ารอบหลังเนี่ยให้ จ้างเขามาทำ จ้างคนทำสวนมาทำ มีระเบียงข้างบ้านอะไรเงี้ยฮะมันก็ นั่งสบายๆซึ่งมันรับลมดีฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยบ้านมันจะไม่โปร่งขนาดนี้แต่ว่า อยู่ไปแล้วเราจะรู้คือบ้านเดิมเนี่ยผมอยู่ประมาณสัก10 ปีได้แล้วก็มันจะรู้ว่ามุมไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็เลยตอนหลังก็เลยทะลุให้มันโปร่งหมด <coughs> แทบไม่ต้องใช้แอร์ ก็ลมดีๆก็เปิดบทก็โปร่งนึกว่าอยู่ริมทะเลเหมือนกันสบายๆหลังนี้ข้างหลังนี้ก็จัดเป็นสวนอะไรเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยตอนนี้เมื่อก่อนนี่เนี่ยฝีมือผมเอง อันนี้ก็เก่าอยู่มาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมก็ยังรอดมาได้อะไรเงี้ยนี่เขาก็มาใส่เพิ่มทำอะไรเพิ่มให้ใหม่ มีวันนี้ครับมาทำรายการเลยทำให้ เราต้องขอบคุณฮะที่มาถ่ายทำให้ผมได้อยู่บ้านก็เป็นห้องรับแขก เป็น ห้องทานอาหารอะไรเงี้ยแค่นี้เอง อยู่กันแล้วก็ ข้างบนก็เป็นห้องนอนมุมโปรดก็นั่งตรงนี้ครับนี่ก็เป็นมุมที่นั่ง เล่นกีตาร์นั่ง ดูทีวี อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เนี่ยจะเห็นมีเปลลูกมีเบาะอย่างเงี้ยของเขาเนี่ยเขาก็จะมานั่ง เพราะ ชอบกีตาร์มากเดี๋ยวจริงๆถ้าถ่ายเห็นเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาชอบจริงๆอาจจะเล่นให้ฟังตั้งแต่อยู่ในท้องมั้งฮะ อันนี้อะไรเนี่ยของใครเนี่ยลูก ฮะ คว้าเลยใช่ไหมคว้าทันทีเลยชอบมอง ตอนเลือกตั้งใหม่ๆนี่แฟนผมว่า น่าสงสารมากเพราะเขาอยู่เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเลยแล้วผมไม่มีเวลาเจอลูกเลยกลับมาถึงบ้านลูกหลับไปแล้วอะไรเงี้ย
ก็ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาทำงานที่บริษัทเนี่ย เอกชนเขาก็มีเวลาให้กับครอบครัวค่อนข้างมาก ทีนี้หลังจากได้รับเลือกตั้งเนี่ยเขาก็เป็นโดยเฉพาะเป็นสมัยแรก ก็ให้เวลากับงานค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก็ไม่ค่อยมี ออกจากบ้านแต่เช้ากลับบ้านก็ดึก ก็มีทั้งงานลงพื้นที่งานประชุมสภาทุกอย่างก็ ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ ทีนี้เวลาที่เขาอยู่บ้านเนี่ยก็ส่วนน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะใช้เวลาที่อยู่กับบ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้กับครอบครัว แล้วก็ส่วนเวลาที่เขาออกไปทำงานเนี่ยก็เขาก็เต็มที่กับงานเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ ประชาชน หรือว่าคนในท้องที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภูมิใจนะคะ คือเพราะว่า ในเขตบางกะปินั้นก็เป็นเขตที่ค่อนข้าง แดงอยู่เหมือนกัน ทีนี้ ประชาชนให้ความสนับสนุนเขาจะก็รู้สึกภูมิใจ เพราะว่าเห็นเวลาเขา ตอนหาเสียงนะคะ แล้วก็ถึงทุกวันนี้ที่ทำงานเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาทำงานหนัก อะไรเงี้ยซึ่งบางทีอย่างที่ทราบกันผู้หญิงก็ต้องการเวลา แต่ทีนี้เนี่ยจากก็ต้องเข้าใจแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่เขาทำนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากอะ ก็ส่วนใหญ่กลับมาบ้านก็จะถามนะคะว่าทำอะไรมาแล้วก็ทานอะไรไหม พักผ่อนเพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้ามีเวลาจริงๆก็อยากจะชวนออกไปข้างนอกคือให้เขาได้ผ่อนคลาย เพราะอยู่ที่บ้านบางทีเขาก็เครียดๆอะค่ะนั่งคิดเรื่องงานบางทีก็อาจจะบอกเขาบอกว่า พักเรื่องงานไว้บ้างนะ ดูแลสุขภาพดูแลเรื่องส่วนตัวของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะ พาออกไปข้างนอกบ้างทำอะไรอื่นๆบ้างนอกจากงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนจริงจังกับการทำงานมากค่ะก็คือมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจกับงานที่ได้รับมอบหมายเท่าที่สังเกตเห็นทั้งหมดนะคะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาก็10แต่งงานกันมาก็เกือบ7 ปีนะคะก็เห็นเขาทำงานก็จริงจังไม่ว่าจะงาน การเมืองหรือว่างานเอกชนจริงจังค่ะ
Your stairway lies on the whispering wind.
แม้บทเริ่มต้นของความรับผิดชอบที่สำคัญของชายคนนี้จะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แต่ความหวังของชาวบางกะปิก็เริ่มส่องประกาย บนความมุ่งมั่นตั้งใจของชายคนนี้ ณัฐ บรรทัดฐาน พี่ณัฐมีเป้าหมายหรือว่าคาดหวังตัวเองในอนาคตข้างหน้าในเส้นทางสายการเมืองยังไงบ้างคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยคือทำหน้าที่ ผู้แทนให้ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่เคยคาดหวังกับตำแหน่งทั้งในพรรคและ ในเส้นทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เคยคาดหวังอะไรกับตำแหน่งหรือโอกาสหรือความก้าวหน้าทางการเมืองใดทั้งสิ้นวันนี้ เป็นผู้แทนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ผู้แทนให้ดีที่สุดแค่นั้นพอ